ได้เวลาเนาะฟังธรรมะ ในการประพฤติปฏิบัติของเรานี่ก่อนที่เราจะสวดมนต์ ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่ได้สวดก็อาจจะไปกิจนิมนต์ หรือว่าไม่ว่างไม่สบายก็แล้วแต่ตามเหตุตามปัจจัย เพราะสิ่งอะไรสิ่งแน่คือความไม่แน่นะ สิ่งที่แน่คือความไม่แน่นอน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ไม่แน่นอนว่าจะตายวันไหนจะจากวันไหน ก่อนที่เราจะตายจะจากพยายามมัน ทำคุณงามความดีทำความเพียรไว้ ให้เต็มที่เต็มกำลัง ให้เป็นญาติของพุทธศาสนา เป็นพุทธมามกะ เป็นบุตรของพุทธเจ้า เป็นหลานของพุทธเจ้าเป็นเหลนเป็นโลนก็แล้วแต่ แต่เราก็ต้องทำทุกวันทำความเพียร ในการประพฤติในการปฏิบัติเพียรการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าเราไม่เป็นญาติของศาสนาเราก็เป็นผู้ที่ไปอยู่ทางโลกอยู่ดี เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าโลกเป็นยังไง แต่คนก็ยังติดอยู่เพราะว่ามันกระแสโลกมันดึงคน ไปสู่ความสะดวกความสบายความ ง่ายๆการที่ติดในราคะโทสะ มีอาบอบนวดมีสิ่งต่างๆมีเทคมีบาร์ต่างๆคนก็ยังไม่พร่องคนก็ยังเยอะเหมือนเดิม จะมีโควิดไม่มีโควิดจะไม่มีอะไรต่างๆก็คนก็ยังเพลิดเพลินอยู่เพราะมันคนแสวงหาการกินกันอยู่มันมีความเครียด มีความทุกข์มีความลำบาก ลำบากในการ ที่นั้นแล้วก็ไปคลายแม็กก็ไป เสพอารมณ์คุ้นอารมณ์ในความมึนเมาความโดนโกหกโดนหลอกลวงโดนทำร้ายกันบางคนก็โดนฆ่า โดนหลอกลวงในแชทหาคู่ โดนฆ่าหั่นศพนึกว่ามีเงินมีทองมาก ฆ่าหั่นศพทั้งผัวทั้งเมียฆ่าหั่นศพ ก็มีอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย คนก็ อยู่ในความโลภ โลภไม่รู้จักพอ ความอยากไม่รู้จักพอไม่นึกถึงใจเขาใจเราคนเรา หลอกลวงกันรู้เขาหลอกกันเต็มใจให้หลอก แต่ไม่สิ่งบางอย่างหลอกในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หลอกภายในก็หลอกเราก็หลอกตัวเองเต็มที่ว่าเรา อย่างนั้นอย่างนี้ดี นั่นแหละคือว่าหลอกภายใน หลอกภายนอกคนภายนอกก็หลอกลวงกันไป หลอกลวงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ในสิ่งต่างๆทำให้คนโกรธกอดกันจมไป สู่อบายภูมิ ราคะกินีโทสะกินีโมหะกินี มันเลยหลอกให้การจมไปสู่อบายภูมิ ไปกอดในกองทุกข์อยู่ข้างล่าง มากมายหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเห็นโทษเห็นภัย ถ้าเราไม่เห็นโทษเห็นภัย จากอบายภูมิ จาก ภูมิชั้นต่ำเหมือนพุทธเจ้าท่านสอนไว้ตรัสไว้บอกไว้ เราก็อาจจะโดดลงไปก็ได้ จะลงไปอยู่กับเขา เห็นว่ามีพวกเยอะมีหมู่เยอะ จะโดดไปกับเขา อยู่ไปสวรรค์ไปนิพพานไปคนเดียวไม่อยากไปมันเหงา ก็จะโดดไปกับพวกคนที่ มีหมู่เขาเยอะ เหมือนสัญชัยปริพาชกท่านถาม สารีบุตรว่าคนโง่กับคนฉลาด สิ่งไหนมากกว่ากันในโลกนี้ พระสารีบุตรก็บอกว่าอุปติสสะท่านก็บอกว่า คนฉลาดน้อยคนโง่มาก สัญชัยปริพาชกก็บอกว่าเราจะคอยสั่งสอนคนโง่เนี่ย คนจะฉลาดอย่างเธอก็ไปหาพุทธเจ้า เราไม่ไปเราจะอยู่คอยสั่งสอนคนโง่นี่เราเป็นผู้นำคนอื่นแล้วเป็นผู้ตามคนอื่นไม่ได้ นั่นแหละตัวเนี้ยทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเนี่ย ย่อมกางกั้นมรรคผลพระนิพพานกางกั้น สิ่งที่จะได้รู้ได้เห็นได้แจ้งจริงเห็นธรรม ตัวอัสมิมานะอัตตาตัวตนเนี่ย ยากจะเข้าถึงธรรมได้ เพราะคนทั้งโลกนี้มีคนหลงเป็นปกติ เป็นความทุกข์เป็นปกติความเพลิดเพลินเป็นปกตินับไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปด ยสัสสีทุกข์กำหนดรู้ มันเรานี่อยู่ในกองทุกข์ก็ไม่เห็นทุกข์อยู่ในกายก็ไม่เห็นกาย อยู่ในเวทนาก็ไม่เห็นเวทนา อยู่ในจิตก็ไม่เห็นจิตอยู่ในธรรมก็ไม่เห็นธรรม ถ้าเราเห็นจิตเห็นธรรม เห็นเวทนาแล้วก็คอยดูกาย กายที่มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่มันเสื่อมโทรมไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราเห็นว่าความเสื่อมทรามมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยเราก็จะระวังตัวไม่ให้มันทรุดโทรมร่างกายนี้ ให้จิตนี่มัน มีสติรู้อยู่ในกาย ไม่ไปเพลิดเพลินในการกินการอยู่ในการ ให้จิตไหลไปจ่อไปคิดนั้นคิดไปไกลคน คิดไปจ่อเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโวยวายคิดไปทางหน้า มันเลยลืมกายลืมตัวลืมตัวลืมกาย ลืมเวทนาลืม แก่ ลืมหมดลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยจิตใจมันก็เลยฟุ้งซ่านเลยรำคาญ เลยหาความสุขความสงบระงับไม่ได้ นั่นแหละคนว่า คนไม่มีวิปัสสนาไม่มีการภาวนาไม่ตาม ตามสังขารให้เท่าทัน ให้ทันให้รู้ ตามรู้ไปก่อน ตามค่อยรู้ รู้ จะเท่านี้ยาก ถ้าคนไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา ไม่รู้ในกองสังขารว่าเราเป็นอะไร เป็นโรคอะไร บางคนก็ ร้องโอดโอยเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ร้องให้คนอื่นช่วย โอ้ยโอ้ยทรมาน ต้องไปหาหมอ ต้องคนต้องไปสวน เอาอุจจาระออกในท้องอะไร แต่คนเรามันต้อง รู้ตัวเอง รู้ตัวเองก่อน ถ้าคนวิปัสสนา คนที่ภาวนา มันต้องรู้ ว่าตัวเองเป็นอะไร หรือว่าตัวเองเป็นยังไง พิจารณาในกายนี้ มีสติจิตอยู่ในกาย อย่าไปหลงคิดไป เรื่องคิดไปเรื่องต่างๆ อย่า มันก็คิดไปแค่นั้น แต่ว่าเวลาเราทำงานก็ต้องคิด แต่ช่วงที่เราอยู่ที่บ้านอยู่อะไร เราไม่ต้องคิดอยู่ภาวนาอยู่ในกาย เวทนาพิจารณา มันเมาหัว มันเวียนหัว มันเป็นอะไร มันต้องพิจารณา ให้ตามเท่าให้ได้ ถ้าตามเท่าสังขารไม่ได้ มันก็หลงอะ จิตมันเร็วนะ จิตก็หลงไป บางทีก็อาจจะหลับตาย ไหลตายไปก็ได้ ไม่แน่หรอกคนเราเนี่ย ความเราบางทีมัน หลับตายไหลตายก็มีเยอะ หลายเป็นหลายพันหลายแสนคนแล้ว ในเมืองไทยในโลกนี้ ฉะนั้นเราพยายามพิจารณาความตาย พิจารณาความแก่ ความเจ็บความตายทุกวันเราจะไม่ประมาท เพราะความตายมันอยู่ที่ลมหายใจนะ อยู่ที่บุญกุศลที่เรา มี แต่ถ้าหลับตายไปดีด้วยบุญกุศลก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ตายบุญด้วยกุศลด้วย บารมีตายด้วยความห่วงหาอะไร มันก็วนเข้าๆออกในร่างกาย มันก็ตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วตายไป เอาไปมาก็ ทำให้ร่างกายนี้ ลำบาก ทำให้ร่างกายนี้ มันไม่สามารถเข้าได้ มันก็จะออกร่างไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าดินน้ำลมไฟถ้ามันออกไปนานเกินไป เลย7วันไปมันก็จะธาตุดิน ก็ส่งอยู่ ธาตุน้ำก็จะหายซึมหายไป ธาตุลมก็หมด ธาตุไฟก็ดับเนี่ย อากาศธาตุวิญญาณธาตุจิตมันก็ไม่อยู่ จิตไม่อยู่ในขันธ์ห้าเนี่ย ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยไม่อยู่ ก็ไปตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นนักปฏิบัติเราก็ต้องดูภาวนาดูกาย อย่าไปจิตเร็ว คน ทุกวันก็จิตเร็วเยอะ แม่อาจารย์วันอาทิตย์ก็เร็ว พี่โบ๊ทก็เร็ว จิตเร็ว จิตคิดไปนั่นคิดไปหน้า ไม่อยากให้คนอื่นเป็นภาระ ไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อน แต่คนเราต้องภาวนา จะให้เขาเดือดร้อนมาก เดือดร้อนน้อย เราก็ต้องพิจารณาว่า ถ้าเรายังเมาหัว เราเวียนหัว เราก็หายากิน แล้วก็กินน้ำหวาน กินอะไรให้มันอยู่ได้ ร่างกายนี่ ฉะนั้นเราก็จะเกรงใจคนนั้นคนนี้ไม่ได้ เราต้องบริหารร่างกายให้เป็น ถ้าบริหารร่างกายไม่เป็น มันก็แค่นั้น มันก็เป็นเหมือนเดิม อีกเดี๋ยวน้อยก็จะเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวดีก็ ตายก็ได้ไม่แน่หรอกความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่ไม่แน่นอน แต่ตายแน่นอนแต่ตายช้าตายเร็วแค่นั้นเราท่านทั้งหลายอย่าประมาท แม้แต่ผู้พูดก็เหมือนกันต้องบริหารร่างกายดีตื่นมาปุ๊บนี่ต้องกินทานน้ำเยอะๆกินทานน้ำให้ร่างกายมันหมุนเวียนเพราะว่าหลายชั่วโมงเราตื่นมานี่ไม่ได้ทานพยายามตื่น พอกลางวันก็ได้พักผ่อนสักงีบสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหรือว่าตามกำลังที่พักผ่อนได้งีบได้อะไรหน่อย เนี่ยเป็นการบริหารร่างกาย พอตื่นมาก็พยายามกินน้ำกินอะไร ให้มันสดชื่นให้มัน น้ำให้หมุนเวียนระบบ ดินน้ำลมไฟให้สมดุลถ้าไม่สมดุลเกิดการคั่ง การเจ็บการป่วยมาก็เป็น ไข้ เลือดออกมั่งเป็นไข้คิดคุณย่ามั่งเป็นไข้ต่างๆ เนี่ยเป็นการบริหารร่างกายเป็นการนักปฏิบัติมันต้อง ภาวนาต้องพิจารณาให้ได้ว่าเราเป็นอะไร ถ้านักปฏิบัติมัวแต่ฟังธรรมะอยากให้ตัวเองบรรลุแล้วก็ไม่บริหารร่างกายให้มันดีขึ้นหรือว่ายังทรุดโทรมอยู่หรือว่ายังเจริญสติยังไม่ผ่านในการ ภาวนาในการประพฤติปฏิบัติ ในการถ้าเราร่างกายไม่ไหวก็ต้องทานยา ยามันก็เพื่อจะให้ยาแต่ทานไปแล้วเราก็ต้อง ทานน้ำเยอะๆเพื่อละลายยาไม่ให้มันเข้มข้นเกินไปไม่ให้ตับเราพังไม่ให้ไตมันจะพัง ถ้าตับพังไตพังมันก็ ไม่ใช่ละมันก็ทำให้ตายเร็วด้วย นั่นแหละเราต้องรักษาร่างกายให้มันอยู่ได้อยู่ในโลกนี้ได้อยู่ใน สังคมได้อยู่ไม่เป็นภาระสังคมแล้วเราอยู่คนเดียวนะอยู่กับครอบครัวก็ตามแต่เราต้องกินยามั่ง รักษาตัวเองมั่งไม่ต้องว่าให้หมอบังคับแต่เรากินแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆยาไม่ทำให้ตายหรอกแต่ว่ายาเนี่ยกินแล้วถ้าเราไม่กินน้ำเราก็จะทำให้ตับพังไตพังไปแต่ถ้ากินยาแล้วเราพยายามทานน้ำเยอะๆ หรือว่ากินอาหารให้มันเป็นปนเปื้อนเข้าไปมันก็จะทำให้ยานั้นก็ไม่มีผลต่อไตต่อตับต่ออะไรมากเพราะว่าน้ำนี่ละลาย ยาไปเนี่ย ไม่ใช่เราไม่กินยาเลยนะพุทธเจ้าปัจจัยสี่มันก็มียารักษาโรคเนี่ย ไม่ใช่พุทธเจ้าท่านยังเสวยยาเลยเราเป็นคนยังไงไม่ฉันยา ไม่ดูแลร่างกายดี ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเรามันก็ต้องดูกาย ดูกายดู ร่างกายของเรานี่ ดูว่าร่างกายมียังไงถ่ายปกติไหมกินน้ำเยอะไหม อะไรพวกนี้กินน้ำเยอะไหมการขับถ่ายปกติเยี่ยวขุ่นข้นไปไหม ถ่ายออกมานี่ยังแข็งอยู่ไหมยัง ย่อยสลายง่ายไหมอะไรระบบขับถ่ายดีไหม เป็นเวลาไหมอะไรมันต้องสังเกตตัวเองนักปฏิบัติมันต้องอย่างนั้นจริงๆนะ ต้องปฏิบัติต้องพิจารณา ถ้าไม่พิจารณาพวกนี้มันก็ อยู่ไปนะกินไปงั้นนะกินก็ไม่รู้จักกิน ไม่พิจารณาการกินการอยู่การขับถ่ายการหมุนเวียน เนี่ยคือธรรมะการบริหารร่างกาย ธรรมะคือการประพฤติปฏิบัติหน้าที่การดู ร่างกายให้มันอยู่ได้ ถึง60 ปี 70 ปี ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายจำพวกนี้รับรอง จากไปเร็วแน่หรือว่า จะไป หาบ้านใหม่อยู่แน่เพราะร่างกายของเรานี่ต้องอาศัยทานยารักษาโรค ต้องกินอาหารครบหมู่หรือว่ากินน้ำ กินอะไรเยอะๆแล้วสังเกตร่างกายเราเนี่ย เพราะไม่มีใครช่วยพระพุทธเจ้าถ้าอยู่ตรงหน้าท่านก็ช่วยท่านไม่ได้ เพราะอะไรเพราะกรรมแต่ละคนกรรมคือการกระทำการบริหารร่างกายไม่ดี ไม่ดีพร้อมไม่ดีพอมันก็ทำให้ทรุดโทรมมันก็ตายได้ เพราะการหมุนเวียนโลกคนเรานี่มีการหมุนเวียนการผลัดเปลี่ยนอย่างเสื้อผ้าเราก็เปลี่ยนเรื่อยๆมันมีการเน่ากัน เหม็นอยู่ทุกวันไม่มีใครหรอกที่สวยสะอาด มีแต่สิ่งเน่าสิ่งเหม็น วันที่อาจวันนี้หอมพรุ่งนี้ก็จะเหม็นแล้วจะอยู่ได้กี่วัน เหมือนจีวรพระเนี่ย15 วันก็เริ่มจะเหม็น เพราะว่าห่มทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ห่ม ตอนไป แต่ตอน15 วันก็ซักทีหนึ่งแต่มันก็ยังมีกลิ่นอยู่ ร่างกายว่าเป็นยิ่งกว่าศพ อีกมันเหม็นมัน ถึงเอาน้ำหอมเอาอะไรมาเพื่อบำบัดไม่ให้มันเหม็นมากเกินไปร่างกายนี่ มีแต่หอมมูดหอมคูดอยู่เนี่ย ร่างกายของคนเนี่ยคือว่ากรรมฐานโดยตรงเลยนักปฏิบัติมันต้องเห็นอย่างนี้จริงๆ ไม่หลงตัวลืมตายไม่หลงกายลืมแก่ไม่หลงสิ่งต่างๆลืมหมด อย่าไปหลงรูปเสียงกลิ่นรสภายในภายนอกพยายามอย่าไป หลงมากถ้าหลงมากก็ทำให้คนอื่นติดทำให้ตัวเองทุกข์เอาไปมีแก้ปัญหาตัวเองแก้ปัญหาผู้อื่น เราก็เป็นตัวของตัวเองไม่ดีที่สุดในตัวในตนของเราถ้าคนชอบเขาชอบที่จิตใจไม่ได้ชอบที่ร่างกาย ไม่ใช่ชอบที่ อย่างอื่นชอบแต่กายบางทีไม่ได้ทางใจก็ฆ่าฟันกันทำร้ายกัน รู้เขาหลอกตำเต็งอะไรแต่เราก็หลอกตัวเอง คนทุกคนนั้นหลอกตัวเองทุกคนนะว่าตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ดีตัวเองอย่างนั้นโอ้มันก็ทำให้ มารมันได้ช่องมันก็ทำร้ายแล้วมารภายในภายนอกมารภายในนี้เราต้องภาวนาต้องพิจารณาเราต้องเห็น ถ้าเราไม่เห็นพวกนี้เราก็จะ หลอกตัวเองไปวันๆหนึ่งหลอกผู้อื่นไปวันๆหนึ่ง มันก็เป็นเสพคุ้นอย่างคนที่เคยโพสอะไรมันก็โพสอยู่เรื่อยคนที่ทำอะไรก็เคยทำอยู่เรื่อย ไม่เห็นผลดีผลเสีย แต่ผู้ที่อยู่ที่กลางๆท่านไม่มีผลได้ผลเสียท่านก็ บอกเตือนสติตามที่เราจะ ออกได้เราจะระวังตัวเอง เพราะว่าคนเราถ้ามันมีบุญร่วมกันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องอยู่สบาย ถ้าบุญไม่ร่วมกันอยู่ไม่นานก็เลิกลากันไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่เรามาเพื่ออยู่จะทำห้ามหันทำร้ายกัน แต่เราต้องมีธรรมะในใจมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ธรรมะกายการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมพระวินัย มีศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา ความเป็นตัวตนของเราก็เป็นอย่างนี้ ถ้าคน จะรักคนพอมันก็รักไม่เวลาจะไปโกงพิการท่านก็ยังรักอยู่ เหมือนคนผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นง่อยเปี้ยเสียขาไม่ดี ไปโพสต์คุยกับฝรั่ง ฝรั่งก็เห็นว่าร่างกายอย่างนี้ก็มีความรัก ความชอบผู้หญิงคนนี้อยู่ ทั้งที่ร่างกายเดินไม่ได้นั่งรถเข็นตลอด เขาก็ยังรักอยู่ ยังรักยังช่วยเหลือยังอุ้มยังไปนั่นไปนี่ ไม่ได้เกี่ยวกับร่างกาย เกี่ยวได้จิตใจ สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของผู้ชายได้ สามารถปลดเปลื้องความทุกข์คือว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาเป็นที่คลายอารมณ์ได้ เป็นเพื่อนคุยเพื่อน กินเพื่อนอยู่ได้ แต่ร่างกายไม่สมประกอบก็ยังอยู่ด้วยกันได้ คนเรามันอยู่ด้วย คุณธรรมภายในไม่ได้อยู่ด้วยสิ่งภายนอก ไม่ใช่หลอกภายนอก แต่เราพยายามเชื่อมั่นว่าทำดีคือดีนะ คนเรามันไม่มีใครหลอกเท่าตัวเองหลอกตัวเอง ถ้าเราหลอกตัวเองมันก็หลอกตัวเองมันก็ ไม่ได้ ถ้าหลอกตัวเองมันก็ทำให้เรา หลอกผู้อื่นอีก หลอกตัวเองหลอกผู้อื่น เพราะร่างกายเรามันไม่มีใครสดสวยไม่ใคร สวยที่สุดไม่มีใครหอมที่สุดมันก็ถึงท้ายที่สุดมันก็เน่าเหม็นมันก็ฝังทุกคน ไม่มีใครอยู่ในโลกนี้ อยู่ได้สวยได้งามมีแต่ดินน้ำลมไฟมีแต่อากาศธาตุวิญญาณธาตุดินน้ำลมไฟที่มันประชุมปรุงแต่งกันขึ้นมา บางทีมันก็เบื่อมันร่างกายเราเบื่อว่า เหม็นบางทีก็น่าเบื่อหน่าย น่ารำคาญ นั่นแหละแต่ว่าถ้าคนป่วยมันจะรำคาญมากกว่านั้น รำคาญมากมันเข้าออกใน ร่างกายจิตมันก็จะผูกพันมันจะยึดมั่นถือมั่นในสังขารร้องก็เหมือนสัตว์ เหมือน หมานี่แผลกดทับก็นอนทับอยู่นั้นก็ร้องอยู่นั้นให้คนช่วยทั้งที่ไม่ยอมพลิก ไม่ยอม พลิกไปอีกด้านนึงมันก็ร้องด้วยความทรมานให้คนมาช่วยไม่ยอมพลิก แผลกดทับ เราต้องมีสติแล้วมนุษย์เรามันเป็นคนที่ฝึกได้ คนที่เรียนรู้กายรู้เวทนาเรียนรู้จิต เรียนรู้ธรรมได้ แต่สัตว์ทั้งหลายเรียนรู้ธรรมไม่ค่อยได้นะ มีน้อยที่รู้ตอนถ้าเป็นสัตว์เป็นโพธิสัตว์นี้ได้อยู่ท่านยังมีศีลสมาธิมีปัญญามีภาวนามีการ บ่มีสิบยังเต็มอยู่ท่านก็ไม่หลงไม่หลงในตายไม่หลงในกามคุณไม่หลงในการเวียนว่ายตายเกิด ท่านเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านก็โกรธเข้ากองไฟให้คนได้กินบริโภคเนื้อหนังของท่าน ให้ชีวิตเป็นทานมาเลยโดดเข้ากองไฟ ให้พรานในพรานได้กินได้ในพรานไปล่า สัตว์ไม่ได้มาทุกทรมานอยู่นอนกอดกองไฟอยู่ ไม่ได้กินหิวทรมาน กระต่ายพระโพธิสัตว์ท่านมาถึง ท่านเห็น นายพรานทรมานเลยกระโดดเข้ากองไฟให้เขากินเพราะจะได้เกิดอีก ไม่ใช่ฆ่าตัวตายเพื่อความหลง ฆ่าตัวตายเพื่อจะสร้างบารมีต่อเอาชีวิตเป็นทานเอาร่างกายชีวิตเนี่ยเป็นทานทานบารมีเนี่ย ปรมัตถบารมีเนี่ยเอาชีวิตเป็นทานอวัยวะเป็นทาน เอา สิ่งต่างๆเป็นทานสละให้หมด เราจะเป็นสัตว์อย่างนั้นเราจะกระโดดเข้ากองไฟไม่มีถ้าปุถุชนคนทั่วไปสัตว์ทั่วไปไม่มีนอกจากสัตว์โพธิสัตว์เท่านั้น ที่ท่านสามารถทำได้ ท่านเสียสละชีวิตได้ ฉะนั้นเราพยายาม ทำธรรมะ รักษาวินัย ธรรมวินัยจะเป็นศาสดาของพุทธเจ้า ต่อไปในอนาคตการเราต้องเป็นญาติของพระศาสนาเป็นญาติของคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เป็นญาติของ พระธรรมพระสงฆ์ถ้าเราไม่ใช่ญาติไม่ใช่ธรรมมันก็เหินห่างไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมไม่รู้จัก ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขามันก็ไม่มีการศึกษาไม่มีการรู้ตัวเองไม่เรียนรู้ผู้อื่นไม่เรียนรู้โลก ก็ติดในโลกนั่นแหละติดในโลกมันก็ลำบาก เกิดมาชาติไหนก็หลงอยู่นั้นหลงในตัวลืมตายหลงกายก็ลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆก็ลืมหมด หลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ พอคนหลงมันมีมาก ไม่ว่านะเราก็เห็นใครเราก็เห็นเราเนี่ยเราก็หลงมา แต่เราเป็นผู้ที่มันมี พอมีเห็นทุกข์ได้เห็นธรรม ทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิด แต่คนเรามันก็อยู่ในยุควัยของแต่ละคนวัยหลงก็หลงแต่หลงแล้วรู้ว่าหลงแล้วเราก็จะมีเบรกห้ามล้อ มีสติห้าม อารมณ์ความคิดการกระทำ ถ้ามีสติคอยควบคุมความคิดการกระทำทางกายทางวาจาทางใจแล้วเป็นผู้ที่งามงามภายใน งามด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยกรรมฐานงามด้วย เสมอด้วยศีลเสมอด้วยจาคะเสมอด้วยศรัทธาเสมอด้วยปัญญานี่เสมอด้วยกันสี่อย่าง อยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าไม่เสมอสี่อย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นาน ศีลห้าเสมอกันด้วยแล้วก็มี เสมอด้วยกันสี่อย่างนี้ศีลเสมอกันจาคะเสมอกันศรัทธาเหมือนกันปัญญาเสมอกันอยู่ด้วยกันได้ ถ้าไม่เสมออย่างนี้ก็อยู่กันก็เป็นคู่กรรมคู่เวรแม้แต่ลูกบางคน มีลูกแล้วก็กาดเป็นศาสนาอื่นก็มีเป็นศาสนาคนนั้นนั่นนี่โอ้มันก็มี แต่เราไม่สามารถช่วยได้นะเป็นกรรมของเราที่บางทีมันเราไม่ได้เข้าวัดอะไรบางทีไปตามพวกตามเพื่อนตามหมู่ตามฝูง มันก็ดึงไปในทางคริสต์ศาสนาต่างๆ ศาสนาคริสต์มั่งอิสลามมั่ง หมู่มากลากไปเขาจะกลับได้ไม่กลับไม่ได้ก็เรื่องของเขาแต่เรื่องของเรานี่ตั้งมั่นไว้ก่อน ใครจะว่าอะไรเราก็สวดมนต์ภาวนาเราก็ปฏิบัติธรรมให้มันนิ่งให้มันสงบ ไม่ต้องดึงทางกายแต่ดึงทางการกระทำ ทางกายทางวาจามันทำบุญใส่บาตรให้เขาทำมั่งอะไรมั่ง แต่ไม่ต้องบอกให้ฝากให้ทำแทนให้หน่อย บางทีก็ถ้าเขาไม่ทำเราก็ทำเองเพราะว่าคนเราเกิดมา มันมี ทิฏฐิมีมานะมีอัตตาตัวตนแต่ละคนไม่เชื่อ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็น สิ่งต่างๆที่มาชดใช้กัน แต่คนเรามันไฟไหม้หัวไปปัดให้คนอื่นไม่ได้ต้องปัดให้ตัวเองให้ตัวเองเบาให้ตัวเองสบายก่อนมันถึงจะดี ถ้า เราช่วยไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สี่อย่างต้องมีพบสำหรับพ่อสำหรับแม่ คนทุกคนมันต้องมี ใครจะลูกจะเป็นอะไรศาสนาอะไรเราไม่สามารถ บังคับได้ แม้แต่เขาจะไปนับถืออะไรต่างๆนับถือลัทธิเต๋านับถือไออาจารย์ต่างๆนับถือพระพิฆเนศนับถืออะไรนับถือแม่อุมาลีอะไรเราบังคับเขาไม่ได้ แต่เรามันมีความเชื่อว่าพวกนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาเป็นศาสนาพราหมณ์ อย่างโยมบางคน เชื่อใน พระแม่กาลีก็แม่กาลีไว้ไปดูภาพแม่กาลีเรื่อยๆตอนหลังก็กินของหวานเรื่อยๆก็กระแสจิตมันอยู่ที่ภาพ พอมองไปทุกวันทุกวันก็เอาไปมาก็ชอบกินน้ำหวานชอบอะไรมีน้ำหวานเลี้ยงเอาไปมาเพราะภาพสิ่งต่างๆพวกนี้มันเป็นสื่อ ทำให้คนติดทำให้คนไม่มีกำลังไม่มีพุทธธรรมสังฆะในจิตใจ มันมองทุกวันทุกวันมันก็เสพคุ้นเหมือนมอง ตาแม่กาลีแม่ กาลีแม่อะไรต่างๆเนี่ยแม่อุมาอะไรต่างๆ ถ้ามองทุกวันมองกุมารอะไรทุกวันมันก็จะเป็นเหมือนกุมารเหมือนแม่กาลีอะไร มันจะเป็นพวกนี้เขาจะมีการสวดมนต์แล้วก็มีการ ใช้คาถากำกับไปในภาพสิ่งต่างๆเป็นวัตถุที่ทำให้ เรา ยึดติดเอาไปมาเหมือนเราไปเข้าหาคนเข้าทรงไปอะไรก็เชื่อมีเงินเท่าไหร่ก็ล้วงให้หมด ใช่ไหมเวลาเขาจับเทียนจับอะไรหมุนไปหมุนมาทำไมเขาไม่ร้อนถ้าเป็นเราคนร้อนน่าดูแต่เขาไม่ร้อน จับไฟจับอะไรได้โอ้โหบางทีก็มีดแทงเข้าปากเข้าคอแทงหน้าอก แทงอะไรต่างๆแทงคอมั่งแทงปากมั่ง เขาทำได้พวกนี้ อันนี้เป็นพวกที่ มีคนเข้าทรงพวกผีวิญญาณเข้ามาสิงมาสถิตอยู่ พวกนี้เป็นสัมภเวสีเป็นสิ่งที่เราไม่ควรเชื่อแต่ว่าเขาทำได้ แต่ให้เราทำไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งบางอย่างเป็นทางทำตนให้ลำบาก ไม่ใช่ทางแนวทางของพุทธไม่ใช่ทางหลุดพ้นไม่ใช่ทางเพื่อจะ เข้าสู่มรรคผลพระนิพพานแต่เป็นทางให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น เป็นการที่เกิดในชั้นพรหมได้ ชั้นสวรรค์ได้มนุษย์ได้ แต่ไม่ออกเข้านิพพานไม่ได้ แต่เวียนแต่วันกลางกับล่างนั้นเข้าสู่นิพพานไม่ได้ นั่นเราต้องเรียนรู้ศาสนาและไม่ใช่จะไปเชื่ออะไรทั้งหมด เพราะศาสนาพุทธท่านเป็นศาสนาแห่งผู้มีปัญญา ผู้มีภาวนาพิจารณาทุกวัน ถ้าเราเชื่อพวกนี้มันก็ จะหลงไปตามเขาไปเชื่อไปตามเขาเขาทำยังไงก็ทำไปเชื่อคนเข้าทรงทรงผี ผีพระอาจารย์เชื่อว่ามีอยู่วิญญาณมีเมื่อก่อนโยมพ่อก็พาไปไหว้ พระไหว้อะไรเพราะว่านามสกุลของพระอาจารย์นี่อยู่ที่พลาวนี่เขานับถือปู่เจ้าปู่เจ้านี่เป็นคนทรง ผู้หญิงอายุมากแล้วทำตัวเหมือนผู้ชายไปที่ไหนเขาจะไม่กินอาหารในงานศพ กินอาหารข้างนอกแล้วก็วางมาดดี เป็นผู้ที่รู้อะไรมีอะไรต้องเชื่อปู่เจ้าหมด เวลามาบ้านพระอาจารย์เนี่ยต้องไหว้ทุกวันวันพฤหัส โยมพ่อก็พาไปไหว้ทุกวันตอนเป็นเด็ก ทุกวันพฤหัสต้องไปไหว้ ปู่เจ้าทุกวันเนี่ยแต่ก็ของพวกนี้มันก็มีมนต์ขลังอยู่แค่พ่อก็สักยันต์แล้วมันนับถือมันก็ทำให้คุ้มครองได้ มันก็มีอยู่บางครั้งคุ้มครองบางทีก็มาคุ้มครองไม่ได้ ความตายมันก็ ไม่ได้ แต่ ของนี้มันก็ทำให้มีความเชื่อ แต่ของเราว่าจิตวิญญาณภพภูมิวิญญาณภูตผีปีศาจมันมีจริงกระแสที่ไม่ดีมันมีจริงแต่เราต้องเรียนรู้ พุทธธรรมสังฆะถ้าเราตั้งมั่นในพุทธธรรมสังฆะแล้วมันไม่หวั่นไหวแน่นอนไม่หวั่นไหว ในผีในเปรตในอสุรกายในสิ่งต่างๆเชื่อในว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว พุทธมนต์เราเป็นญาติของพุทธศาสนาเป็นธรรมทายาท ธรรมทายาท ญาติแห่งพระธรรมพระวินัยเนี่ย ถ้าเราเป็นญาติมั่นคงแล้วก็ไม่งอนแง่นแน่นอน เกิดชาติไหนเราก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะหลุดพ้นเรารู้ว่ากองทุกข์ในสังขารก็ทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด บางคนถ้าเกิดแค่สวรรค์แค่พรหมมันก็ไปไหนไม่ได้ ก็เวียนมาตามอีดี นั่นแหละศาสนาอื่นไปไม่ไกลอ่ะไปแค่ สวรรค์ไปแค่พรหมแค่นั้นสูงสุด มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติไม่เข้าถึงนิพพานสมบัติมีศาสนาพุทธเท่านั้นศาสนาเดียวที่เข้าถึง นิพพานได้เข้าถึงความหลุดพ้นได้ถึงตัวไปคนเดียวนะ ไปคนเดียวไปไม่ต้องคิดถึงคนอื่น ไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานนะ ไปแบบอุเบกขาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย อุเบกขาธรรมคือว่าอุเบกขาในบมี10คือเมตตาอุเบกขาท้าย เราต้องมีเต็มพร้อมเต็มกำลัง ต้องมีใจของพุทธธรรมสังฆะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพร้อม ฉะนั้นเราพยายาม ทำจิตใจให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลบุญบารมีเนี่ย ทำทุกวันทุกวันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาทุกวัน พ่อญาติพี่น้องเราก็จะได้ ญาติที่เราอยู่ไกลพ่อแม่ วิญญาณลูกขาเทวดาอะไรที่ก็คุ้มครองถึงเราไม่ได้ดูแลเราก็ฝากกระแส ให้น้อมนึกถึงเวลาสวดมนต์ก็แผ่ให้เขา เทวดาคุ้มครองพ่อแม่ แล้วก็นิมนต์ครูบาไปจารย์ไปสวด มันก็เป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้ว เป็นบุญกุศลสำหรับพ่อก็ไม่ใช่แค่ล้มป่วยแล้วท่านก็มีความสุข มีความเพลิดไม่ใช่ไปสวดตอนที่พ่อนอนไม่รับรู้อะไร นอนเกิดเกลือกกลิ้งไม่รับรู้อันนั้นถือว่ามันก็ช่วยได้บางส่วน แต่มันตอนที่ดีๆนี่สำคัญ ตอนที่รับรู้เนี่ย เราก็ถือว่าทำหน้าที่ของเป็นลูกที่ดี หน้าที่ของความเป็นแม่ดี หน้าที่ของเป็น บุตรที่ดี หน้าที่ของคนมีหน้าที่ทุกคน ฉะนั้นธรรมะคือหน้าที่ในการประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นพยายามให้ทำตัวให้เป็นญาติของศาสนาให้ได้ ในการประพฤติปฏิบัติวันนี้เราก็ได้มา ร่วมกัน ฟังธรรมะก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เป็นญาติของศาสนาให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีตลอดไปเอวัง